ผมจะเอาภาพรวมนะครับของดอกเบี้ยบ้าน เดือนเมษายนมาให้ดูกันอ่าเรื่องแรกก่อนนะครับเอาเรื่องดอกเบี้ยก่อนนะ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงินที่จะมีออกมาอีกเรื่อยๆนะครับทุกคนสามารถไปดูได้ในหน้า Facebook Fanpage ของผมนะครับก็คือผมทำสรุปนะครับดอกเบี้ยบ้านเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาให้ทุกคนดูกันนะครับทุกคนจะเห็นนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีแรกของแทบทุกแบงก์เลยนะเดือนนี้ผมสลับนิดหน่อยนะครับมี แอล เอช Bank เพิ่มขึ้นมานะ เอ่อดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีแรกของทุกแบงก์เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามจุดนิดหน่อยนะครับเลยไปนิดหน่อย สามจุดห้า สามจุดหก ประมาณนี้นะครับแต่ผมต้องบอกว่าไอ้ส่วนมากที่ผมเลือกมาให้ทุกคนดูเนี่ยเป็นสินเชื่อชุดที่ถูกที่สุดแล้วนะครับของแต่ละธนาคารนะ ก็ต้องบอกว่าแต่ละธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยเขาจะมีสินเชื่อให้เราเลือกหลายชุดครับซึ่งบางชุดก็แพงบางชุดก็ถูกไอ้ตรงเนี้ยผมเลือกชุดที่ถูกที่สุดมาให้ดูนะครับแต่แน่นอนครับว่าไอ้ชุดที่ถูกเนี่ยมันก็อาจจะต้องแลกมากับการจ่ายค่าธรรมเนียมการจะต้องสมัครผลิตภัณฑ์เสริมอะไรต่างๆเพิ่มเติมกันนะครับเนาะดังนั้นตรงนี้ผมให้ดูเบื้องต้นเพื่อพิจารณาเท่านั้นนะครับรายละเอียดแบบจริงๆถ้าเราจะไปยื่นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ดูแล้วเลือกแล้วก็ไปคุยกับธนาคารที่สาขานั้นๆแบบตรงไปตรงมาเลยดีกว่านะครับจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนมากกว่าเรามาดูเรื่องแรกกันนะครับนั่นก็คือเรื่องอัตราดอกเบี้ยถ้าเกิดว่าเราจะดูนะตอนนี้นะครับธนาคารที่ให้ดอกเบี้ยแบบคงที่ดอกเบี้ย fix อะครับดอกเบี้ย fix หมายความว่าไม่ว่าธนาคารจะขึ้นดอกเบี้ยขนาดไหนเราก็จะไม่ได้รับผลกระทบเขาเรียกดอกเบี้ยแบบ fix rate นะครับตอนนี้ธนาคารที่ยังพอมีดอกเบี้ย fix rate ให้เราอยู่ครับก็จะมีธอสนะครับแต่ว่าธอสเนี่ยจะเป็นโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สามนะครับซึ่งก็จะมีเงื่อนไขหลายอย่างแล้วก็ ประเด็นคือราคาบ้านเนี่ยจะซื้อสูงกว่า หนึ่งจุดสอง หรือ หนึ่งจุดห้า นะ หนึ่งจุดสอง ล้านไม่ได้นะครับเนาะเพราะว่าเขาเป็นโครงการที่ออกมาช่วยกลุ่มรายได้น้อยให้สามารถมีบ้านได้นะครับอ่ะอันนี้แน่นอนเลยถ้าใครเข้าเกณฑ์บ้านล้านหลังระยะที่สามผมแนะนำว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยคงที่นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่ะแต่ว่าอีกแบงค์ที่น่าสนใจครับก็จะเป็น ของธนาคารกรุงศรีแต่ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสินเชื่อเฉพาะการซื้อคอนโดเท่านั้นนะครับสินเชื่อคอนโดเท่านั้นเห็นไหมครับว่าคงที่ สองจุดห้า ปีแรกนะปีที่สองก็ สามจุดสอง นะครับแล้วพอเฉลี่ยสามปีถึงเป็น สามจุดสี่สอง นะครับก็ยังเป็นอีกแบงค์ครับที่ให้คงที่ถึงสองปีไม่ใช่แค่เรื่องเอ่อดอกเบี้ยบ้านนะครับดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์บ้านเขาก็มีแบบคงที่นะของกรุงศรีนะครับแต่ผมว่าวันนี้มัน ตอนนี้ต้องบอกตรงๆนะครับว่าถ้าเป็นช่วงนับจากนี้ไปจนถึงปลายปีปีหน้าเนี่ยเราอาจจะคาดหวังเห็นพวกดอกเบี้ยคงที่แบบนี้เช่นธอสกับกรุงศรีณปัจจุบันนี้เนี่ยน่าจะไม่เห็นแล้วนะครับเพราะแบงค์เนี่ยก็ต้องพยายาม ผลักความเสี่ยงโดยการที่ไม่เรียกว่าไม่แบกความเสี่ยงในการ fix ดอกเบี้ยไว้ให้นะครับเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าบ้านเราจะดูดีนะแต่ดอกเบี้ยนโยบายมันก็ยังมีโอกาส จะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกทีอยู่ดีนะครับเนาะก็เป็นภาพรวมให้ดูกันนะครับอ่ะอันนี้ก็น่าสนใจ แอล เอช Bank นะครับดอกเบี้ยน่าจะถูกสุดในตารางเลยนะ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมาน่าจะถูกที่สุดนะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นสินเชื่อบ้านนะครับของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเมื่อกี้สินเชื่อบ้านใช่ไหมครับมาต่อกันที่สินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านนะครับตึมนี่อ่ะสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยจริงๆแล้วดอกเบี้ยเนี่ยจะใกล้เคียงกับสินเชื่อบ้านเลยนะครับจริงๆในตารางเนี้ยไม่ขาด ซี ไอ เอ็ม บี ไปนะครับถ้าเอาเรื่องดอกเบี้ยนะณปัจจุบันนี้ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี สินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านดอกเบี้ยถูกที่สุดนะครับแต่ก็จะมีเงื่อนไขต่างๆประกอบด้วยนะครับเนาะตรงนี้ต้องไปสอบถามธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี หรือเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ็ม บี อีกทีหนึ่งนะครับเนาะอันนี้โปรโมทให้แต่ว่าในตารางนี้จะเห็นว่านะครับมีสองธนาคารเพิ่มใหม่เข้ามาจากปกติเดือนก่อนๆที่ผมไม่ได้ใส่นะครับก็จะมีธนาคารเกียรตินาคินนะครับแล้วก็ธนาคาร แอล เอช Bank นะซึ่งต้องบอกก่อนว่าธนาคารเกียรตินาคินเนี่ย ดอกเบี้ยที่เขาจะให้เราครับก็จะให้เป็นค่า เอ็ม แอล อาร์ นะครับดังนั้นเราไม่ต้องอ้างอิง เอ็ม อาร์ อาร์ นะเกียรตินาคินใช้ เอ็ม แอล อาร์ นะครับ ถ้าดูจากภาพรวมครับก็ยังดูโอเคอยู่นะครับดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์ก็อยู่ที่ประมาณสามกว่าๆดังนั้นหมายความว่าถ้าใครมี plan ครบกำหนดผ่อนครบสามปีนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับก็สามารถอ้างอิงตารางดอกเบี้ยชุดนี้นะครับแล้วก็ลองไปเลือกธนาคารที่สนใจแล้วก็เข้าไปสอบถาม detail เพิ่มเติมกับแบงก์นั้นๆได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านนะครับใครวางแผนจะซื้อบ้านช่วงนี้ก็วางแผนดีๆนะครับคิดเผื่อเรื่องความเสี่ยงด้วยทุกครั้ง มันมีคำหนึ่งผมชอบมากเลยอ่ะ การที่เรามองเรื่องความเสี่ยงเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่หมายความว่าเราเป็นคนที่มองเผื่อเรื่องที่มันอาจจะเกิดกับเราได้ และรู้ไหมครับว่าไอ้คนที่มันคิดเผื่อวางแผนเยอะแยะพวกนี้ส่วนมากโชคร้ายไม่ค่อยเกิดกับมันหรอกครับ มันจะไปเกิดกับโชคร้ายนะครับมันจะไปเกิดกับคนที่ไม่ค่อยเตรียมพร้อมอย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยแหละฮะดังนั้นผมเชิญชวนทุกคนนะครับในช่วงที่ตลาดมันยังไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนอะไรแบบเนี้ยกลับมาดูแลหลังบ้านนะครับกลับมาทำชีวิตการเงินให้ดีนะครับวางแผนการเงินให้ดีแล้วเดี๋ยวเราจะผ่านไปด้วยด้วยกันนะครับไลฟ์วันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนขอบคุณมากๆแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีนะครับ